วันนี้เอาใจคอวอลเลย์บอลหน่อยค่ะ วันนี้ชวนคุณปรีชาชาญบกข่าวกีฬาของ The Nation มาคุยเกี่ยวกับเรื่องทีมวอลเลย์บอลหญิง
ครับ
ตอนนี้อยู่ในรายการชิงแชมป์เอเชีย วันพรุ่งนี้เราจะแข่งกับไต้หวัน
ใช่ครับพวกนี้ก็จะเป็นนัดชี้ชะตาของทีมไทยเลยเลยก็ว่าได้เพราะว่าจะเป็นอ่าประเภทที่ว่าทีมไทยทีมไทยเราเนี่ยหลังชนฝาแล้วจริงๆคือถ้าแพ้คุณตกรอบไปอยู่อันดับที่ห้าถึงแปดใช่ครับเป็นรอบน็อกเอาท์ครับในวันพรุ่งนี้
เป็นรอบน็อกเอาท์ ค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เห็นว่าตอนแรกจะแข่งบ่ายสามแต่ไต้หวันขอเลื่อนเวลาออกไปอีก
ครับ เออจริงๆแล้วจะแข่งสี่โมงเย็นครับตอนแรกแล้วก็ไต้หวันเขาขอเลื่อนเวลาไปเป็นหกโมงเย็นเพราะว่าเขาอยากจะเชิญชวนให้กองเชียร์ของเขานะครับเข้ามาเชียร์ทีมเขาเยอะๆเพื่อเขาจะมีโอกาสที่จะสามารถเอาชนะไทยได้เพราะว่าในในช่วงสองสามปีมานี้ไต้หวันไม่สามารถเอาชนะไทยได้เลยในปีที่แล้วนี่เขาแพ้เราสองครั้งภายภายในหนึ่งเดือน
อืม อืม
คือตอนเดือนเอ่อ กันยายนเขาแพ้เราในเอเชียนคัพ สามต่อสองเซตแล้วก็ถัดจากนั้นเขาก็มาแพ้ในเอเชียนเกมอีกครั้งหนึ่งสามศูนย์เลยครับตอนนั้น
พรุ่งนี้เขาจะรอให้คนไต้หวันเลิกงานแล้วก็มาเชียร์เยอะๆ
ครับ อ่าใช่ครับ
จะมีผลต่อกำลังใจต่อสมาธิของคนของทีมไทยไหมฮะ
ผมคิดว่าไม่มีผลต่อการเล่นของทีมไทยเพราะไทยเราเนี่ยจะผ่านเกมระดับอ่าหนักๆมาเยอะทั้งบราซิลอิตาลีอเมริกาอะไรพวกนี้เราเจอมาหมดแล้วเพราะฉะนั้น
อืม มีประสบการณ์แล้ว
ใช่เพราะอย่างคราวที่แล้วตอนที่เราเข้าชิงกับจีนเนี่ยกองเชียร์จีนจะมีประมาณสองถึงสามพันคนในรอบชิงชนะเลิศ
ค่ะ
เชียร์กระหึ่มมากเราก็เอาชนะมาแล้วครับหลังจากที่พ่ายไปก่อนเซตแรกเพราะฉะนั้นไม่มีผลแต่ว่าถ้ามันจะมีผลจริงๆก็คือจะทำให้กองเชียร์ของเขาเนี่ยครับเชียร์ทีมของเขาเองเชียร์
อืม
ทีมไต้หวันเนี่ยทำให้เขาฮึกเหิมเล่นได้ดีขึ้นซึ่งตอนนั้นจะทำให้เป็นภาระหนักอึ้งให้ให้กับทีมไทยเราคือจะเล่นได้ยากขึ้นนะครับ
อืม ไม่เสียสมาธิ แต่ถ้าเขาเล่นเล่นดีขึ้นเนี่ย ก็เป็นงานหนักของเรา แต่ทีนี้โอเคกองเชียร์ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
อีกส่วนหนึ่งฝีมือไต้หวันกับไทยเป็นยังไงฮะ
ผมว่าถ้าถ้ามองจากรูปการที่เราเคยเจอมาก่อนเนี่ยทั้งทั้งทีมไทยและทีมไต้หวันเองเราค่อนข้างจะสูสีกันมากซึ่งโค้ชออสก็ยอมรับว่าเกมทั้งสองทีมเนี่ยครับสูสีกันมากเล่นเมื่อไหร่ก็ได้เชียร์กันมันสนุกมากครับจะสูสีกันมากๆสำหรับคู่นี้
อืม แต่อันดับโลกของไทยดีกว่าเขามาก
ใช่ครับเยอะกว่ามากคือของไทยเราปัจจุบันนี้อยู่อันดับสิบตามที่ทราบกัน
ค่ะ
แต่ของไต้หวันนี้อยู่อันดับที่สามสิบเจ็ดของโลก
แต่อยู่อันดับสามสิบเจ็ด
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าฝีมือเขาน้อยกว่าเราแบบยี่สิบเจ็ดอันดับเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือคือคือถ้าเกิดเราเทียบฝีมือของไต้หวันแล้วเนี่ยทีมเขาจะมีรูปแบบการเล่นสไตล์คล้ายๆญี่ปุ่นเอามารวมกับเกาหลีใต้แต่ว่ารูปร่างของเขาเนี่ย จะไม่เสียเปรียบหรือได้เปรียบไทยเลยคือจะเล่นกันค่อนข้างจะสูสีทั้งในเรื่องของรูปร่างเทคนิคต่างๆมันต้องไปวัดกันที่วันพรุ่งนี้จริงๆครับว่าเราจะผ่านเกมหนักๆใน
อืม
ประเทศเจ้าภาพเนี่ยได้หรือไม่
อืม ก็คือว่าอันดับโลกเขาห่างกว่าเราเยอะแต่เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เข้าไปอยู่ใน
ครับ
ในรายการที่เก็บคะแนนได้
ใช่ครับ
อันดับก็เลยห่างแต่จริงๆฝีมือไม่ต่างกันเยอะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อืมทีนี้ถ้าถามในฐานะที่คุณปรีชาชาญตาม
ครับ
ทีมวอลเลย์บอลมานานเนี่ย
ครับ
โอกาสเปอร์เซ็นต์ที่ทีมไทยจะเอาชนะได้อะถ้าแบบให้ฟันธงอะ
คือ ถ้าให้ฟันธงฟันธงยากเหมือนกันครับงานงานงานนี้แต่ผมคิดว่าจากจากประสบการณ์ที่ได้ดูทีมไต้หวันแล้วก็ทีมไทยเล่นกันมาเนี่ยครับผมว่าทีมไทยเรายังมีฝีไม้ลายมือค่อนข้างสูงกว่าไต้หวันนิดนึงแต่
อืม เหนือกว่า
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าจะชนะจริงๆผมว่าน่าจะไม่ไม่ไม่น่าจะสามศูนย์หรือว่าถ้าสามศูนย์จริงๆคะแนนมันคงจะต้องแบบ
มันสูสี
ไล่เลี่ยกันมากๆอ่าใช่ครับสูสีกันมากๆผมว่าถ้าเดาไม่ผิดน่าจะสามหนึ่งหรือไม่ก็สามสอง
อืม อืมไม่น่าจะเป็นสามศูนย์อืม
พอเล่นในประเทศเจ้าภาพของเขาด้วยครับ
อีกปัจจัยหนึ่งออนอุมาเจ็บอยู่
ครับ เออผมว่าน่าจะหายทันเพราะว่าอ่าจากการที่ผม Facebook ไปคุยกับกัปตันทีม
อืม
คือน้องกิฟเนี่ยครับน้องกิฟบอกว่าไม่เจ็บมากแต่เขาก็กันไว้ก่อนเพื่อให้พักยาวเลยสามวันผมคิดว่าพรุ่งนี้ออนุบาน่าจะกลับมาทัน
อืม อืม
แล้วก็จะมาช่วยทีมไทยเราได้ค่อนข้างแน่นอน
อืมถ้าพรุ่งนี้ชนะ
ครับ
เราจะไปเจอใครต่อ
กับค่อนข้างญี่ปุ่นค่อนข้างแน่นอนครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะเจอกับอิหร่านพรุ่งนี้ซึ่งโดยสถิติที่ผ่านกันมาทั้งฟอร์มทั้งอะไรเนี่ย
เหนือกว่า
ญี่ปุ่นเหนือกว่าเยอะมากเพราะญี่ปุ่นเป็นทีมอันดับสามที่ได้จากชิงแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วด้วย
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นฝีไม้ลายมือเขาค่อนข้างเด็ดขาดกว่าอิหร่านมาก
ค่ะเพราะฉะนั้นงานแรกพรุ่งนี้หกโมงเย็นเชียร์กันช่องช่องเจ็ดน่าจะถ่ายทอดสดเหมือนเดิม
ๆเหมือนเดิมครับยืนยันแล้วครับ
ค่ะให้กำลังใจทีมวอลเลย์ไทยว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางเป็นแชมป์เอเชียรักษาแชมป์ได้หรือเปล่าค่ะ